สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ก็ สวัสดียามเช้าวันเสาร์นะคะ เรามาอยู่ที่บรรยากาศริมทะเลนะคะ วันนี้มีโอกาสได้มาแถวนี้นะคะ ก็เลยได้ ได้ พาทุกคนมาดูวิวสวยๆ เปลี่ยนบรรยากาศกันนะคะ ก็วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของอะไรเอ่ย อสังหาให้เช่านะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ในประเทศไทยก็ว่าได้เนาะ ก็ธุรกิจอย่างหนึ่งที่เราจะได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ แล้วก็กำลังจะเป็นที่เติบโต แล้วก็เป็นธุรกิจที่นำพารายได้เข้าสู่ประเทศค่อนข้างเยอะ นั่นก็คือธุรกิจท่องเที่ยวใช่ไหมคะ ซึ่งประเทศก็พยายามที่จะโปรโมท ให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกเข้ามาประเทศไทยนะคะ ซึ่งประเทศไทยก็เหมาะสำหรับ หลายๆท่านที่จะท่องเที่ยวเนาะ โดยแม้กระทั่งคนในไทยเองก็เหมาะที่จะเที่ยวในประเทศด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะมีสถานที่มากมายให้เราได้ไปค้นหาให้เราได้ไปท่องเที่ยวกันนะคะ ดังนั้นนะคะในมุมของคนทำธุรกิจอสังหานะคะ มุมหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ ธุรกิจการปล่อยเช่าเนาะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการเช่าบ้าน เช่าห้องพัก หรือแม้กระทั่งเช่าสถานที่ต่างๆนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่เราสามารถลงทุนในเรื่องของธุรกิจอสังหาได้นะคะ ก็วันนี้เราเลยมาคุยกันค่ะว่ามันมีแนวโน้มเติบโตจริงหรือไม่นะคะ จริงๆแล้วธุรกิจปล่อยเช่าเนี่ยบางครั้งเราอาจจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่ จุกจิกเนาะแล้วก็ไกลตัวใช่ไหมคะ แต่ว่าในเมืองท่องเที่ยวบางเมืองอย่างเช่น พัทยาอย่างเงี้ยที่อยู่ใกล้ระยองมากที่สุดนะคะ ก็เป็นเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวหลายๆหลายๆประเทศ หรือแม้กระทั่งในท่องเที่ยวในไทยด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เป็นจุดหมายปลายทางที่หลายๆคนอยากมา ทีนี้พอหลายๆคนอยากมาเนี่ย ที่พักหรือว่าสถานที่ที่แบบอยู่อาศัยหรือห้องพักรายวัน หรือห้องพักชั่วคราวกรณีที่เรามาติดต่อธุรกิจ หรือว่ากรณีที่เรามาท่องเที่ยวอะค่ะ ก็จะเป็นที่ ที่ต้องการของเรา เราก็พยายามที่จะหาหลายๆช่องทาง หรือว่าหลายๆสถานที่ในการที่จะพักใช่ไหมคะทำให้แบบว่าคนที่ทำธุรกิจในเรื่องการปล่อยเช่าอะค่ะ ก็อย่าลืมตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งการปล่อยเช่าเนี่ยเราสามารถทำได้ในในมุมของคนที่มีเงินเดือนประจำก็สามารถทำอันนี้ได้ถือว่าเป็นรายได้เสริมได้นะคะ เพราะว่าปัจจุบันนะคะ ช่องทางในการหา ช่องทางในการที่จะหาลูกค้า มีหลายช่องทาง หรือว่าช่องทางในการที่เราจะดูแลรักษาตรงนั้นสถานที่ตรงนั้นก็มีได้ได้หลายช่องทางเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งเรามาคุยกันก่อนว่าการที่เราจะหา เราแบ่งเป็นสองแบบเนาะแบบแรกเลยคือแบบแรกคือเราจะให้เช่าประเภทไหน อสังหาประเภทไหนที่เราจะให้เช่าก่อน ซึ่งอสังหาที่เราจะให้เช่าก็จะมีเป็น บ้านพัก บ้านพักก็จะแบ่งเป็นบ้านพักขนาดเล็ก บ้านพักขนาดใหญ่มีพูลวิลล่าสามารถรองรับคนได้เยอะ หรือว่าเราจะทำเป็นคอนโดให้เช่า เป็นห้องพักให้เช่า หรือจะทำเป็นอพาร์ตเมนต์ให้เช่า โรงแรมให้เช่าแบบนี้ค่ะ เราสามารถทำตรงนั้นได้หมดเลยนะคะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มลูกค้าที่เราถนัด กลุ่มลูกค้าที่เรามอง กลุ่มลูกค้าที่เราอยากได้ สมมุติว่าเราอยากได้กลุ่มลูกค้าแบบทั่วไป ทั่วไปเช่น ลูกค้าขาจรไม่ได้มาเป็นกลุ่มใหญ่ เราก็อาจจะหาบ้านพักที่อยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญ เช่น ใกล้ทะเล เช่น ใกล้แหล่งท่องเที่ยว ใกล้แหล่งท่องเที่ยวในพัทยาก็จะเป็นสมมตินะคะ จะเป็นสวนนงนุชเอ่ย สวนสัตว์เอ่ยอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราสามารถใช้จุดไฮไลท์ตรงนั้นเป็นจุดเรียกลูกค้าได้นะคะ สมมุติกรณีที่เราจะเช่าห้องพักเนาะ แต่ถ้าเราจะเอาห้องเอาที่พักสถานเราจะเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องไปหาในที่ที่เป็นชุมชน หรือถ้าไม่ชุมชนเราก็จะได้เป็นคนคนทำงานในชุมชนนั้น หรือถ้าเราจะไปสถานที่ที่มันนอกเมืองไปหน่อยนึง เอ่อเราก็จะได้กลุ่มลูกค้าก็จะเป็นคนที่แบบว่าทำงานในเมือง แต่ว่าสามารถอยากอยากมีความเป็นส่วนตัว อยากไม่ต้องการความวุ่นวายในเมือง อยากมาพักข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็จะมีกลุ่มลูกค้าหลายๆกลุ่มเนาะทำให้เราสามารถที่จะมองได้หลายอย่างทำให้เราสามารถที่จะหาลูกค้าได้หลากหลายนะคะ ซึ่งการทำธุรกิจท่องเที่ยวอะค่ะ เอ้ยขอโทษทีค่ะ การทำ อสังหาแบบเช่านะคะ เราบอกได้เลยค่ะว่า เรา เบื้องต้นเลยคือหนึ่งเราต้องมองก่อนว่ากลุ่มลูกค้าเราเป็นใคร ถ้ากลุ่มลูกค้าเราเป็นนักท่องเที่ยวแน่นอน ห้องเช่าหรือว่าบ้านให้เช่าก็ต้องอยู่ใกล้ที่ท่องเที่ยวใช่ไหมคะ แต่ถ้ากลุ่มลูกค้าเราเป็นคนทำงาน บ้านเช่าหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวของเราก็ต้องอยู่ใกล้ในสถานที่ทำงาน ใกล้จุดทำงานใกล้ในเมืองใกล้ชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เราหาลูกค้าได้ง่าย คราวนี้ มันก็จะมีเป็นอีกทีว่าช่องทางในการหาลูกค้า สวัสดีค่ะ วิวสวยค่ะ วิวสวยมากค่ะ วันนี้ก็เลยอดที่จะให้ทุกคนชมบรรยากาศสวยๆไม่ได้นะคะ โอเค นี่เลยค่ะ วันนี้พี่อยู่ริมทะเลนะคะ พอดี มาธุระฝั่งนี้ <laughs> ก็เลยได้มีโอกาสได้พามาที่นี่นะคะ โอเค คราวนี้เบื้องต้นเรามองถึงเรื่องลูกค้าแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ไปมองเรื่องของกลุ่มลูกค้าก่อน จากนั้นเราก็ไปมองสถานที่ที่เราจะให้เช่า จากนั้นเราค่อยมาดูงบประมาณของเรา สมมติเราเป็นพนักงานประจำเรามีเงินเดือน เราสามารถที่จะเอาบ้านเช่าหรือเอาห้องคอนโดแบบนี้ค่ะ ไปเข้าธนาคารได้ ในขณะที่เข้าธนาคารปุ๊บ เราก็สามารถมาปล่อยเช่าได้ คราวนี้จุดที่เราจะสามารถให้ปล่อยเช่าหรือว่าช่องทางในการหาลูกค้าก็จะมีหลายๆช่องทางเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีเช่นปัจจุบันนะคะแพลตฟอร์มออนไลน์มีหลากหลายให้เราหาลูกค้าได้ไม่ว่าจะเป็น Agoda Booking Trip ดอท คอม เหล่านี้ค่ะ Traveloka หรือแม้กระทั่ง B Airbnb อย่างเงี้ยค่ะก็สามารถหาลูกค้าได้มันง่ายมากในการที่เราจะเข้าร่วม ในแพลตฟอร์มของออนไลน์เหล่านั้นที่เราจะสามารถโปรโมทบ้านเช่าของเราให้กับลูกค้าได้เห็นนะคะทำให้แบบว่าการหาลูกค้าก็จะเป็นสิ่งที่ง่ายมากพอสมควรนะคะนี่ที่เราคุยกันวันนี้คือเป็นภาพรวมนะคะเป็นภาพรวมสำหรับใครที่สนใจธุรกิจปล่อยเช่าคราวนี้ถ้าเรามองแต่ในเรื่องของ จุดที่เป็น จุดเขาเรียกว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวเราก็จะหากลุ่มลูกค้าแบบนี้ได้แต่ถ้าสมมุติเราไม่ได้อยู่ในอยู่ในจังหวัดหรือในจุดที่เป็น ที่มีแหล่งท่องเที่ยวหลักๆลูกค้าของเราก็จะเป็นลูกค้าขาจรที่ไปติดต่อธุรกิจบ้างเป็นลูกค้าทางผ่านบ้างอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นในบ้านฉางนะคะในบ้านฉางซึ่งใกล้กับสนามบินอุตภเปาอย่างเงี้ยค่ะใกล้นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดหรือนิคมอุตสาหกรรมเอเชียอย่างเงี้ยค่ะกลุ่มลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าขาจรที่ไปติดต่อธุรกิจดังนั้นนะคะลูกค้ากลุ่มนี้ก็จะมองหาห้องพักบ้างบ้านพักบ้างหรือว่าสถานที่พักผ่อนชั่วคราวอะค่ะที่เขาสามารถมีความเป็นส่วนตัวดังนั้นการปล่อยเช่าอสังหาค่ะก็จะเป็นสิ่งที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่หวือหวามันอาจจะไม่แบบทำเงินได้ก้อนโตในระยะเวลาอันสั้นแต่มันจะเป็นการที่เราสามารถที่จะได้ ได้ได้รายได้ อย่างช้าๆต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะดังนั้น ในมุมมองนะคะการปล่อยเช่าธุรกิจอสังอสังหาปล่อยเช่าอะค่ะยังไงก็มีแนวโน้มที่เราจะสามารถทำลูกค้าหรือว่าทำรายได้ให้กับเราไปอย่างเรื่อยๆเติบโตอย่างช้าๆนะคะก็เหมาะเหมาะมากแล้วก็แนะนำมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะ การปล่อยเช่าบ้านหรือการปล่อยเช่าห้องพัก สามารถทำได้หมดเออเสียงชัดไหมคะน้องเล็กเสียงชัดไหมคะ <laughs> ต้องขอทดสอบเสียงหน่อย คือวันนี้ที่มาคุยเรื่องอสังหาให้เช่านะคะเพราะว่าเรามองว่าที่ดินอสังที่ดินที่อยู่ใกล้สถานที่หลักๆอะค่ะมันถูกจับจองไปหมดแล้วมีนายทุนมีเจ้าของไปหมดแล้วแต่คราวนี้พอเราไม่สามารถเป็นเจ้าของได้ โดยตรงเราก็สามารถเป็นเจ้าของได้ทางอ้อมคือการการมาปล่อยเช่าแบบนี้แหละค่ะซึ่งก็สามารถทำให้เราได้เห็นว่าเราสามารถทำรายได้กับสิ่งเหล่านี้ได้นะคะวันนี้ที่เรามาพูดนะคะอาจจะดูเป็นภาพรวมนะคะแต่ว่า เดี๋ยวติดตามเพจไปเรื่อยๆนะคะเราจะเห็นภาพชัดขึ้นว่าอสังหาธุรกิจอสังหาเนี่ยค่ะมันไม่ได้มีมุมมองเฉพาะในเรื่องของการซื้อที่ดินการลงทุนทำสิ่งปลูกสร้างแล้วก็ทำบ้านขายทำอพาร์ตเมนต์ขายไม่ใช่อย่างนั้นปัจจุบันนะคะ สำหรับท่านไหนที่มีทุนน้อยก็สามารถเป็นเจ้าของที่เจ้าของอสังหาได้โดยที่แบบว่า ค่อยๆทยอยไปเรื่อยๆแล้วก็ยังสามารถทำรายได้ให้กับเราได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะอย่างเช่นการปล่อยเช่าอย่างเงี้ยละค่ะจริงๆแล้วอย่างคอนโดริมทะเลนะคะเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ <laughs> ขอโทษทีนะคะ เมื่อยเอ่อเป็นสิ่งที่แบบว่าคอนโดริมทะเลเนี่ยมีราคาที่สูงถูกไหมคะแต่ว่าด้วยราคาที่สูงของเขาเราก็จะสามารถใช้จุดเด่นในในความเป็นริมทะเลตรงนี้แหละค่ะมาทำธุรกิจปล่อยเช่าเป็นรายวันได้สมมติเราซื้อยกตัวอย่างง่ายๆก็คือเช่นเราซื้อ คอนโดสักสองล้านอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็มาอาจจะปล่อยเช่ารายวันคืนหนึ่งก็สมมุติว่าคืนละพันสองพันอย่างเงี้ยค่ะเดือนหนึ่งสามสิบวันคิดดูว่าเราจะถ้าเราแบบเอ่อโปรโมทหลายๆช่องทางเราได้ลูกค้าประมาณสักสิบห้าวันต่อเดือนอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีรายได้ หมื่นห้าพัน ใช่ไหมคะแล้วก็ประจวบเหมาะเราอาจจะมีทุนส่วนตัวบ้างบางส่วนแล้วก็ไปรวมกันเพื่อจะไปจ่ายแบงก์อย่างเงี้ยเห็นไหมคะในขณะที่เราเป็นเจ้าของด้วย ในขณะที่เราเป็นเจ้าของตรงนั้นเราก็สามารถให้ ให้ให้ตัวคอนโดเราทำงานได้ให้กับเราได้ด้วยทำเงินให้กับเราอะค่ะให้คอนโดหาเงินให้กับเรานี่แหละค่ะคือเรียกว่าเป็นธุรกิจปล่อยเช่าที่พนักงานประจำสามารถทำได้ได้ง่ายแล้วก็สามารถที่จะมีเงิน รายได้ช่องอีกช่องทางหนึ่งเพื่อจะสามารถเป็น เป็นรายได้เสริม วันดีคืนดีเราอาจจะสามารถใช้ตรงนั้นนะคะเป็นรายได้หลักของเราได้เพราะว่าพนักงานประจำอะค่ะมีข้อดีตรงที่เขามีเงินเดือนอยู่ทุกตลอดใช่ไหมคะเวลาที่ไปยื่นธนาคารนะคะเขาก็จะสามารถที่จะธนาคารก็จะสามารถเห็น มีใช้เงินเดือนของเราเป็นหลักค้ำประกันในการที่จะไปกู้ให้กับเราเป็นเป็นปล่อยเงินกู้ให้กับเราอย่างเงี้ยค่ะทำให้การปล่อยเช่าอะค่ะเป็นสิ่งที่ ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่ามันไม่หวือหวานะคะแต่ว่ามันก็จะเป็นจุดที่ให้เราสามารถทำมีรายได้รายที่สองเออช่องทางที่สองช่องทางที่สามได้ดังนั้นแนะนำนะคะโดยเฉพาะพนักงานประจำหรือว่า สำหรับท่านไหนที่มีเงินทุนระดับหนึ่งนะคะก็อยากให้แบบมองบ้านเช่า มองอพาร์ตเมนต์ให้เช่าอย่างนี้ไว้ด้วยค่ะเราอาจจะมองว่ามันมีปัญหาจุกจิกใช่ไหมคะแต่ว่าความจุกจิกตรงนั้นแหละค่ะจะเป็นรายได้ให้เราอย่างต่อเนื่องเราต้องยอม ยอมไปเสี่ยงกับปัญหาเหล่านั้นซึ่งปัญหาเหล่านั้นนะคะมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเจอพอเราจะต้องเจอปุ๊บเราศึกษาเอาไว้ว่าปัญหาแบบไหนที่มันจะเข้ามาถ้าเราศึกษาอย่างดีอะค่ะเราก็จะสามารถอยู่ในธุรกิจนี้ได้อีกยาวนานนะคะดังนั้นนะคะเราก็แนะนำนะคะว่าธุรกิจปล่อยเช่าหรืออสังหาปล่อยเช่าอะค่ะยังคงเติบโตและและในในไทยหรือแม้กระทั่งในจังหวัดแต่ละจังหวัดอะค่ะก็ยังคงสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราไปเรื่อยๆเพียงแต่ว่าเราต้องหาจุดต่างของเราเนาะเราต้องหาจุดเด่นในสถานที่ที่เราจะให้เช่าหาจุดขายหากลุ่มลูกค้า ที่เรามองเป้าลูกค้าเป้าหมายของเราว่าเราเน้นลูกค้าเป้าหมายเราไหนนะคะ อย่างในพัทยาก็จะเป็นลูกค้าขาจรที่มาท่องเที่ยวใช่ไหมคะถ้าเป็นบ้านฉางลูกค้าก็จะมีทั้งท่องเที่ยวติดต่องานหรือไม่ก็มาพักผ่อนอย่างเงี้ยค่ะมีกลุ่มลูกค้าได้หลายหลากหลายที่จะสามารถที่จะมาเช่าของเราขึ้นอยู่กับว่า ตรงที่เช่าของเราอะอสังหาให้เช่าของเราเราจะเอาประเภทไหนเอาบ้านเช่าหรือเอาห้องพักหรือเอาเป็นอพาร์ตเมนต์หรือเอาเป็นโรงแรมนะคะแต่ว่าในบ้านฉางอาจจะยังไม่มีโรงแรมหรือไม่มีคอนโดริมทะเลให้เราได้เป็นเจ้าของนะคะแต่ แต่อย่างบ้านเช่าขนาดเล็กหรือรีสอร์ทรายวันอย่างเงี้ยค่ะก็ยังเป็นธุรกิจที่น่าสนใจหรือแม้กระทั่งบ้านพักพูลวิลล่านะคะในบ้านฉางยังคงแม้ว่ามันเริ่มมีแล้วนะแต่ว่าเรายังคงสามารถสร้างขึ้นได้อีกค่ะเพียงแต่เราหาจุดเด่นเราไม่ได้มี ที่ดินริมทะเลเราอาจจะไปหาที่มันเป็นวิวภูเขาวิวสวนแล้วก็สร้างสระว่ายน้ำใหญ่ๆก็ได้อย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็น จุดเด่นให้เราเรียกลูกค้าสามารถเรียกลูกค้ามาเช่าบ้านกับเราได้นะคะ ก็ฝากไว้นะคะสำหรับอสังหาปล่อยเช่า ยังคงเป็นสิ่งที่น่าสนใจและก็น่าค้นหาแล้วก็น่าลงทุนนะคะเราสามารถมีเงินน้อยๆแล้วลงทุนได้นะคะหรือเราสามารถที่จะ ลงทุนเลยก้อนเดียวก็ทำได้เหมือนกันนะคะก็ฝากไว้ค่ะสำหรับวันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องนี้นะคะหวังว่าก็จะเป็นไอเดียให้กับหลายๆท่านนะคะ สำหรับใครที่ยังมองหาหรือว่ายังนึกทางไม่ออกว่าจะลงทุนด้านไหนดีจะเริ่มต้นตรงไหนดีในเรื่องของอสังหาค่ะการปล่อยเช่าก็ น่าสนใจแล้วก็เป็นรายได้ที่ไม่เลวเหมือนกันนะคะแม้ว่ามันอาจจะเป็นรายได้ที่ไม่หวือหวาแต่ว่าเรากินกินยาวเรียกว่ามีรายได้ต่อเนื่องแล้วก็ระยะยาวได้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับท่านไหนที่สนใจที่ดินในเขตบ้านฉางเลยในเขต ในเขตพัทยาบางส่วนนะคะให้เราหาให้หรือว่าสนใจที่ดินที่เราโพสต์ประกาศขายไปอยู่แล้วก็แปลงไหนก็ติดต่อเรามาได้ค่ะยินดีให้ต่อรองทุกๆแปลงนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะลากันไปด้วยวิวสวยๆแบบนี้นะคะโอเคเนี่ยค่ะ แบบนี้เลยนะคะก็เนี่ยค่ะ บรรยากาศวันเสาร์วันนี้ พาไปด้วยแบบนี้เลยนะคะ <laughs> นานๆทีได้มีโอกาสมานะคะ โอเคค่ะ โอเค ค่ะ ก็ อีกครั้งนะคะก็มาสรุปกันอีกครั้งก็คือว่า ปล่อยเช่าอสังหาก็จะมีหลายๆแบบด้วยกันนะคะมีทั้งบ้านเช่าห้องเช่า อพาร์ตเมนต์ให้เช่ารีสอร์ทให้เช่าโรงแรมให้เช่าแบบนี้แหละค่ะหรือแม้กระทั่งเช่าที่ดินทำธุรกิจอย่างอื่นนะคะเช่าที่ดินทำร้านอาหารเช่าที่ดินทำสถานที่ท่องเที่ยวแบบต่างๆสามารถปล่อยเช่าได้หมดเลยมันเหมาะสำหรับเราที่ไม่มีเงินทุนที่เราจะไปซื้อที่ดินของเราเลยเราสามารถเป็นเจ้าของกิจการในกิจการหนึ่งได้นะคะโดยให้แบบโดยใช้การเช่าอย่างนี้แหละค่ะเพื่อจะสร้างรายได้รายวันรายเดือนรายปีก็ว่ากันไปนะคะซึ่งมีหลายๆแบบให้เราได้เรียนรู้มีหลายๆแบบให้เราได้ลงทุนในด้านอสังหานะคะอยู่ที่ว่าเราถนัดแบบไหนอยู่ที่ว่าเราเรียนรู้ในด้านไหนนะคะก็ หวังไว้ว่าในสิ่งที่เราคุยกันวันนี้แม้จะว่าเป็นแม้จะเป็นสิ่งที่แบบเป็นภาพรวมอาจจะยังไม่เห็นภาพชัดๆนะคะแต่ว่านี่ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นให้ทุกคนได้มองบ้างนะคะอย่ามองข้ามในเรื่องของการปล่อยเช่านะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ